อีกนิดนะ เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลังเอเปกคือหลังวันที่สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
พฤศจิกาไปแล้วเนี่ยเราคงจะเห็นความชัดเจนว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันจะดูว่าประยุทธ์จะเดินเข้าพลังประชารัฐเลยไหม แล้วไอ้รวมไทยสร้างชาติที่คุณพีรพันธ์ไปตั้งรอไว้ล่ะ จะทำยังไงต่อ เพราะว่ามันก็มีหลายคนย้ายไปอยู่หรือว่าไม่ย้าย เอาตัวเองไปอยู่แล้วอะ
แล้วก็ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะทางพรรคพลังประชารัฐดูมีความมั่นใจเรื่องเอ่อที่นั่งสส
อืม อืม
ในภาคใต้ แล้วก็เปิดตัวว่าเปิดตัวแคนดิเดตออกมาถึง สิบเก้า คน แล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะบอกว่าว่าที่ผู้สมัครสสทั้ง
อืม
สิบเก้า คนเนี่ยผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี พรรคพลังประชารัฐมีจุดแข็งไม่ว่าจะหันไปทางไหน พลังประชารัฐคือรัฐบาล ไม่มีใครเถียงว่าแกนนำหลักของการจัดตั้งรัฐบาลคือพลังประชารัฐ
อืม
หัวหน้าพรรคของเราเป็นบุคลากรที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ทั้งกับข้าราชการสสสวใกล้ชิดสนิทสนมผูกพันกับนายกประยุทธ์ เราเป็นรัฐบาลแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งหน้า และจะเป็นรัฐบาลภายใต้การนำของพลังประชารัฐด้วยนี่คือสิ่งที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินพูดแต่คุณสมศักดิ์กลับมีความมั่นใจมากเรื่องพลังประชารัฐจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อืม
แต่บอกว่าไม่มีโมเดลนายกคนละครึ่ง
เออ
ผมที่ผมมั่นใจจากข่าวนี้ทั้งหมดคือแปลว่าคุณสมศักดิ์ไม่ย้ายพรรคเท่านั้นเอง
อืม
หรือเปล่า
ผมไม่ได้ผมผมคือถ้าคุณจะย้ายพรรคนี่ก็ป่าแล้วนะถ้าพูดขนาดเนี้ย
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่
อืม อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
อ๋อ คือคนเราก็สามารถเปลี่ยนร่างได้ใช่ไหม
อะไรก็เกิดขึ้น
ไม่คือผมพูดตรงๆนะเท่าที่ฟังทั้งหมดเนี่ยแปลว่าคุณสมศักดิ์ยังพยายามบอกว่าเขายังอยู่พลังประชารัฐ
แขกอะกลับอ่านเป็นตรงกันข้ามเพราะแขกอ่านเป็นอะย้ายพรรคแน่นอน
เหรอ ผมว่าเลยออกไปแน่เอาเหรอทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ดูจากเหตุผลน่ะเหตุผลที่ให้อ่ะ
ว่าอะไรนะ
ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนในการเลือกตั้งครั้งหน้าหัวหน้าพรรคที่มนุษยสัมพันธ์ดีใกล้ชิดสนิทสนมผูกพันกับประยุทธ์คือทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่จุดแข็งของพลังประชารัฐเลยอะ
อืม
ว่าผมถ้าผมคิดแบบพี่แขกเนี่ยผมจะหาตรงช่องนี้
เออ
เออ
ว่าไม่มีไอ้โมเดลสองเอ่อคนละครึ่งไงเพราะว่าถ้าเขาเสนอโมเดลคนละครึ่งเมื่อไหร่เนี่ยคุณสมศักดิ์ชิ่งได้ทันทีว่าอ้าว
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามหลักการที่ผมเห็นด้วยไง
อ่าอาจจะมีอาจจะมีเรียกว่าเงื่อนไขอาจจะมีข้อข้ออ้าง
เอออาจจะเผยไง เออคือพยายามว่าหยอดหาข้ออ้างเอาไว้ก่อนก่อนย้ายไง
ในการที่จะย้ายพรรค อืม
คือเวลาที่แสดงความแข็งขันมากเกินเกินกว่าเหตุใช่ใช่ใช่แปลว่าไปแน่
อ๋อมั่นใจเกินไป แปลว่าไปแน่ เขาเรียกอะไรนะเอ่ออะไรนะเหมือนคนเคยบอกอะไรนะเหมือนไอ้พวกอะไรอ่ะ
ฉันไม่เลิกกับเธอแน่นอน
เออหรือว่าเป็นพวก
ฉันรักเธอคนเดียว
เอ่อแสงจากดวงดาวที่เราเห็นบนท้องฟ้าแปลว่าดาวมันดับไปนานแล้วใช่ไหมแสงก็จะมาสู่เราอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เราจะมาถึงเราแหม
ไม่ แขกมองว่าเวลาแบบเรามีแฟนแล้วแฟนนอกใจอ่ะมันจะมีการแบบทำคะแนนอะไรบางอย่างอ่ะ
เออ
เออ
พีคๆช่วงก่อนเลิกกัน
มีเซนส์มีเซนส์ มีเซนส์
เออมีเซ็ก
มีเซนส์ว่ามึงเอ้ยมึงดีขนาดนี้ไปแน่ๆใช่ไหม
เออใช่ <laughs>
โอ้อ่ะแต่ว่าในขณะ
นี่รายการข่าวเสี้ยมมากเลยนะฮะสมศักดิ์ฟังเสร็จแล้วแบบว่าอยากเรียกเราไปเคาะกะโหลกมาก
ไม่อันนี้คือพูดจากเซนส์นะ
อันนี้แซวนะครับ
อันนี้พูดจากแบบการอ่านระหว่างบรรทัด
ครับ
ซึ่งอาจจะผิด
อาจจะผิดก็ได้เดี๋ยวรอดูต้องรอดูเพราะว่าจะเป็นยังไงว่าประยุทธ์จะตัดสินใจยังไงในระหว่างที่เราไม่รู้ว่าพลังประชารัฐจะมีใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปรากฏว่า
ค่ะ
มีคำถามไปยังเพื่อไทยสิครับว่าถ้าพลังประชารัฐไม่มีแคนดิเดตนายกชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว
เอ่อ
โอกาสที่เพื่อไทยจะไปจับมือกับพลังประชารัฐจะมีหรือไม่
อืม
ฟังความเห็นคุณหมอชลน่านกันคุณหมอบอกว่าในหลักการของพรรคเพื่อไทยเอ่อจะจับมือจะไม่มีการจับมือกันก่อนการเลือกตั้งแน่นอนเพราะว่าต้องดูผลการเลือกตั้งนะครับ ถ้า เราได้แลนด์สไลด์สองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไปพรรคเพื่อไทยก็มีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน แต่ถ้าได้สองร้อยห้าสิบ เอ่อเสียงก็ยังไม่สามารถทำงานได้ก็ต้องหาพรรคการเมืองมาร่วมกันมีเงื่อนไขไงบ้าง
อืมก็ต้องไม่สนับสนุนประยุทธ์มีหลักการประชาธิปไตย
อืม
ก็ดูดูจะมีประมาณนี้มีนโยบายที่สอดประสานกัน
อืม
สามข้อ
ใช่
เงื่อนไขมีเท่านี้
ตกลงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ประยุทธ์ประวิตรได้เหรอ
เอ่อคิดว่าได้
อืมเออถ้าเกิดถ้าเกิดถอดตรงนี้นะ
ถ้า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 ฟังตามนี้ก็คือก็ไม่สามารถจะตีความให้เกินเลยไปกว่าสิ่งที่คุณหมอชลน่านพูดได้ใช่ไหมคะ
อืมอืมนะครับ
เหมือนคุณสุทินก็พูดอะไรคล้ายๆแบบนี้นะ
ได้คือ
ช่วงที่แล้วใช่ไหมฮะผมตามข่าว
ก็บอกแสดงท่าทีไม่ปิดกั้นในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคพลังประชารัฐอืมแต่ว่าพูดเหมือนพูดเหมือนคุณหมอนะบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลวางแผนล่วงหน้าไม่ได้ต้องดูสถานการณ์เป็นทีหลังเลือกตั้งว่าจะเป็นอย่างไร การรวมเสียงเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยจะจัดตั้งรัฐบาลจะพอหรือเปล่า
อืมเนี่ย
ถ้าเสียงไม่พอจริงๆคงต้องหาเสียงอีกฝ่ายมาสมทบ
พูดแบบนางแบบก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้จับมือกับพลังประชารัฐก็ต้องทำให้เพื่อไทยได้สองร้อยห้าสิบเสียงขึ้นไป
ต้องเลือกเยอะ
อืม
นี่มีการแบล็กเมลเล็กๆนะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดผมตีความมากกว่านี้อีกนะหรือว่าถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยนะพลังประชารัฐเอ่อถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยหาพรรคอะไรไม่ได้แล้วก็อาจต้องจับมือกับพลังประชารัฐก็ได้อ้าวงี้ที่เหลือเราก็จะได้เห็นประชาธิปัตย์กับก้าวไกลเป็นพรรคฝ่ายค้านเลย
ก็จะเป็นฝ่ายค้านในอุดมคติก็เก่งทั้งคู่เก่งในแง่ของการประกอบรัฐบาล
ๆเออโอ้โหแล้ว
โอ้
ได้จับมือกันระหว่างก้าวไกลกับประชาธิปัตย์นี่ผมว่ารัฐบาลน่าจะอยู่ยาก
อยู่ยากอยู่ยากเผลอๆหลุดภายในหกเดือนแรกเลยอ่ะ
อยู่ยากอยู่ยาก
ผมว่าไม่น่ารอดเหมือนกันดูแล้วแต่ว่าก็ยังงงว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ก้าวไกลอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ประชาธิปัตย์หงุดหงิดเพราะว่าก้าวไกลคงไม่พาประชาชนลงถนนแบบประชาธิปัตย์อ่ะ ใช่ไหมเพราะว่าเขาเนี่ยหลายคนเขาลงถนนมาก่อนเขาผมเชื่อมั่นในระบบที่จะไปสู้ในสภาไง
อืม
แต่
ใช่ไหม
แต่ทั้งหมดนี้อะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าฟังแล้วตัวเองอะจะไปเทคะแนนให้ใครถูกป่ะบางคน
อืม
อืม
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะเพื่อไทยแม่งแบบทรยศประชาชนหรือเปล่าไม่รังเกียจประวิตรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดังนั้นน่ะฉันไปเทคะแนนให้พรรคอื่นดีกว่าซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชน นะจริงๆ
ใช่อืม
และในห้วงเวลาก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งมันก็เป็นหน้าที่ของพรรคการเมือง
อืม
ที่จะประเมินสถานการณ์แล้วก็ประเมินเสียงของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เพื่อทั้งที่แบบบางทีอ่ะเราอยู่กับ movement ทางการเมืองแบบขบวนการประชาชนหรือว่าขบวนการการเมืองบนท้องถนนเป็น activist อะเรามักจะเห็นพรรคการเมืองเป็นภาพนิ่งเป็นภาพแบบถ้าเขามีอุดมการณ์แบบนี้อุดมการณ์เขาต้องนิ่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 งไม่แปรผันตามอะไรเลยในขณะที่การทำพรรคการเมืองแขกอาจจะผิดก็ได้นะคะแต่แขกมองว่าการทำพรรคการเมืองจุดมุ่งหมายเดียวคือชนะการเลือกตั้งให้ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีการประเมินเสียงของสังคมอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าแบบเคาะแล้วแบบฟังไปเรื่อยๆถ้าเราบอกว่าเราไม่แสดงจุดยืนไม่เอาประวิตรอย่างชัดเจนอะท่าทางเสียงเราจะไม่ถึงสองร้อยห้าสิบดังนั้นนะในอีกสองเดือนข้างหน้าจะมีการประกาศว่าชัดๆว่าไม่เอาประวิตรแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งมันก็เป็นการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน
อืม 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 อืม
ผมมองอย่างนี้นะ สองเรื่องขัดต่อกับพี่แขกคือหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยถูกสอนมาโดยที่ ถูกสอนมาแล้วมันก็มีปัญหาในอดีตนะครับ ว่าเราชอบเชื่อว่าการเมืองคืออีกขั้วตรงข้ามกัน
อืมอืม
ทั้งๆที่ในโลกเนี่ยนะครับรัฐบาล แทบจะเรียกว่าจำนวนมากในโลกเนี่ยเป็นรัฐบาลผสมทั้งสิ้น
จริง
นะครับเราเนี่ยตอนสอนเนี่ยก็จะสอนแต่อเมริกาอังกฤษอังกฤษอเมริกาตลอดเวลาทั้งๆที่ในในอเมริกาเองเนี่ยนะครับ ต่อให้ดูเถียงกันเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ยนะฮะ พรรคแต่ละพรรคเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันก็มี
อืมอืม
อืม
นะครับบางคนเนี่ยเป็นริพับลิกันก็จริงแต่ว่ามีความเดโมแครตสูงกว่าเดโมแครตในพื้นที่ตัวเองอีก
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเราต้องกล้ายอมรับว่าจะมีรัฐบาลผสมแน่
ตั้งแต่เด็กๆเริ่มต้นมาเลยนะคะก็
อืม
แต่สองเนี่ย
จะชอบร้องเพลงค่ะแล้วก็
การผสมกันของรัฐบาลเนี่ยมันหมายถึงอะไรใช่ไหมครับ
ตอนนั้นก็คุณแม่ก็จะพาประกวดร้องเพลงมาตลอดเลยก่อนขึ้นเวทีตอนที่ประกวดจำได้ว่าไหว้แล้วก็นึกถึงพระพิฆเนศก่อนขึ้นเวที
เพราะถ้าเพื่อไทยอยากจะเล่นเกมแบบนี้เนี่ย เราไม่อยากจะจำจำนนกับข้อที่แบบถูกคนตั้งคำถามเยอะก็ควรจะเอานโยบายเป็นตัวตั้งว่า
แล้วก็ตอนนั้นได้รับรางวัลนักร้องยุวชนยอดเยี่ยมค่ะจนได้ทำอัลบั้มชุดที่สองพระยอดปิ้งไก่ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มบูชาเป็นจริงเป็นจังแล้วก็
เออผมมีนโยบายอย่างเงี้ยใครที่ยอมรับจะมาร่วมกับเราได้เนี่ยก็แปลว่าต้องซื้อนโยบายเหล่านี้หนึ่งสองสามสี่เนี่ย ก็แปลว่าการเมืองมันไม่ใช่การปะทะ
รู้สึก ได้เลยอะค่ะว่าประสบความสำเร็จมากขึ้น
โดยการโค่นล้มอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่ามันเป็นการ
ความรู้สึกของหนูนะคะหนู
มองที่แพลตฟอร์มของนโยบายก่อนว่า
มั่นใจว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็น
ถ้าคุณจะมาร่วมกับเพื่อไทยก็แปลว่าคุณต้องยอมซื้อนโยบายหนึ่งสองสามสี่
ส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็
แต่มันเผชิญ
ใช่ไหมครับผมคิด
ประสบความสำเร็จใน
แรงเสียดทานจาก
ว่าอันเนี้ย
การงานแล้วก็การทำอัลบั้มมากขึ้นค่ะ
ภาคประชาสังคมซึ่งเราถูกเราอ่ะแปดเก้าปีที่ผ่านมาเราอยู่กับการเมืองการเมืองบนท้องถนนแล้วเราแล้วเรามองเชิงเชิง
เข้าใจฮะ
อุดมการณ์ไป
อุดมการณ์
ใช่
อุดมการณ์ไล่
ขวาซ้ายกลางกลาง
มันก็เป็นไปได้ครับเพียงแต่ว่า
เออ
แล้วก็จะมองว่านี่ไง
มันอยู่ที่ว่าคุณต้องเอานโยบายเป็นตัวตั้ง
นี่ก็เนี่ยพอเราพอพรรคเพื่อไทยบอกว่าเอานโยบายเป็นตัวตั้งก็จะบอกว่าเอาเรื่องปากท้องมาแบล็กเมลประชาชน
เออ
อ่าทรยศประชาชนนี่ทรยศคนเสื้อแดงนี่คนนี้มัน
อ๋อ
มันเป็นนู่นนั่นนี่นึกออกมาคือ
ผมว่าเป็นเรื่องปกติพี่แขก
คือจินตนาการได้เลยว่าจะมีการแบบออกมา
เพราะว่าใน ในความเป็นจริงเนี่ยการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะคนที่ไปลงคะแนนเนี่ยมีความคาดหวังไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งเขาก็จะได้เห็นว่าเออการเลือกพรรคนี้เป็นการเลือกโดยเอา political model เป็นตัวตั้ง
เออ
การเลือกพรรคนี้เป็นเอา economic model เป็นตัวตั้ง การเลือกพรรคนี้เป็นพรรคที่เน้นอุดมการณ์ซึ่งมันมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วมันก็ต้องไปประนีประนอมกัน เช่นท่านจะยอมเลือกร่วมกับรัฐบาลนี้เอาเผื่อยกประชาธิปัตย์ในแง่บวกก็ได้ว่าเห็นไหม
อืม
สมมติเราเชื่อประชาธิปัตย์คุณเอาประชาธิปัตย์ไปเพราะคุณจะต้องยอมแก้รัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันมันก็มีความเป็นไปได้ในการเจรจาต่อรองทั้งสิ้น
อืม อืม
เพียงแต่ว่าผมคิดว่าความเป็นจริงทางการเมืองเนี่ยมันมีแรงเสียดทานแน่ๆเพียงว่าแต่ถ้าเพื่อไทยยังเล่นสองหน้าอยู่เนี่ย
อืม อืม
จะลำบาก เว้นแต่ว่าอย่างพี่แขกบอกว่าสุดท้ายเนี่ยในวันเลือกตั้งจริงเนี่ยในช่วงแคมเปญจริงเขาต้องประเมินละ
อืม อืม
หรือว่าเราอาจจะเคยเห็นอย่างประชาธิปัตย์ก็ได้